สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังวันนี้ยังอยู่กับผมเหมือนเช่นเคยครับแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้จะมาบอกเทคนิคสูตรบอลหนึ่งคูณสองที่ผมใช้ในการลงทุนแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาครับวันนี้สูตรที่ผมจะเอามาใช้คือสูตรบอลหนึ่งคูณสองวิธีเล่นราคาหนึ่งคูณสองคู่ที่ผมหยิบยกตัวอย่างมาขอหยิบบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นพรีเมียร์นะครับคู่ระหว่างดันดาร์กเจอกับ ยู ซี ดับลินคู่นี้ราคาเปิดออกมาเป็นดันดาร์กเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ราคาหนึ่งคูณสองจ่ายอยู่ที่ถ้าดันดาร์กชนะจ่ายอยู่ หนึ่งจุดสองแปด ถ้า ยู ซี ดับลินชนะจ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดสองแปด ครึ่งแรกราคาหนึ่งคูณสองอยู่ที่ถ้าดันดาร์กชนะ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ถ้า ยู ซี ดับลินชนะจ่ายอยู่ที่ หกจุดแปดศูนย์ ถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดสองสี่ กับถ้าครึ่งแรกจ่ายอยู่ที่ สองจุดสี่สอง คู่นี้สถิติเจอกัน ยี่สิบ นัดหลังสุดดันดาร์กพวกเขาชนะถึง สิบหก เสมอ สาม แพ้แค่ หนึ่ง เกม ฟอร์ม ยี่สิบ นัดหลังสุดของดันดาพวกเขาชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สี่ ส่วนทางด้านของ ยู ซี ดับลินครับ ฟอร์มการเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด พวกเขาชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สิบ ฤดูกาลที่แล้วดันดาพวกเขาจบอันดับ สาม นะครับ ชนะ สิบแปด เสมอ สิบสอง แพ้ หก ส่วน ยู ซี ดับลินพวกเขาอยู่อันดับ เก้า ชนะ หก เสมอ แปด แพ้ ยี่สิบสอง ผลผลงานปีที่แล้วของดันดาการเล่นในบ้านพวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้แค่ หนึ่ง เกม ส่วนทางด้าน ยู ซี ดับลินผลงานปีที่แล้วการเล่นเป็นทีมเยือนพวกเขาชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สิบสอง ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นบอลที่เปิดลีกไอร์แลนด์ดิวิชั่นผมมองว่าถ้าเราไปดูสถิติเนี่ยยังไงดันดาร์กข่มชัดเจนครับ แล้วก็มี detail นิดๆหน่อยๆ อย่างเช่นฤดูกาลที่แล้วเราจะเห็นได้ชัดครับว่าเมื่อไหร่ที่อยู่ในช่วงปลายฤดูกาลทีม top top เนี่ยของลีกเนี่ยมักจะแผ่วค่อนข้างเยอะ ผมเลยมองว่านี่คือช่วงโอกาสดีที่ในเมื่อเพิ่งเปิดลีกมานะครับเปิดลีกมาดังนั้นใส่ดันดาร์กไปได้เลยไม่ต้องคิดอะไรมากราคาถึงจะต่อมาค่อนข้างที่จะสูงหน่อยแต่ผมว่าไม่แปลกโดยผลงานการเป็นเจ้าบ้านของฤดูกาลที่แล้วหรือแม้กระทั่ง ยู ซี ดับลินผลงานก็ไม่ได้ดีดังนั้นคู่นี้ให้เลือกเชียร์ดันดาร์กได้เลยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ฟังอยู่นะครับแล้วอยากได้สูตรนะครับสูตรบอลหนึ่งคูณสองสูตรแทงบอลต่อ สูตรราคาที่สาม หรือสูตรอื่นๆสำหรับนักลงทุน อย่าลืมครับ แอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้ ต้องบอกว่าในกลุ่มตอนนี้สมาชิกทุกท่านถอนกันรัวๆนะครับ ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ต้องบอกว่าใครที่ยังไม่เข้านะ ต้องถือว่าเสียดายมากๆ ลงทุนผิดที่ผิดกลุ่มตามตลอดไม่ได้ แนะนำให้มาอยู่กลุ่มนี้ตามกลุ่มนี้ครับ ผมกล้ารับประกันได้เลยว่าครับว่าคุณได้มากกว่าเสีย วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ